ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มา 8 ปี เพจเปิดบริการ 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก เริ่มต้นที่ 50 บาท และยังมี ID โหดๆแรงสูง ตัวเยอะสกรีนแน่น ลิงก์เพจอยู่ใต้
คุณหันไปดูที่คูปองผมนะครับตอนนี้นะครับคูปองผม 3,900 นะฮะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะสำหรับ skin Dimension Breaker ของนาครอสกันแต่นั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า 3,900 เนี่ยมันจะอยู่หรือมันจะไปหรือมันจะยังไงนะฮะแต่ถ้ามันได้ถูกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะแล้วจะทำเสียงนี้ทำไม โอเคนะวันนี้เราจะมาสุ่มกันนั่นเองนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยดูซิว่าเขาให้ทำยังไงนะฮะ ตอนนี้เหมือนเขาจะบอกว่าต้องแข่งให้ได้ที่หนึ่งถึงจะได้สกินนาคอสซึ่งมันสามารถพอเราสุ่มเนี่ยเราจะได้ชิ้นส่วนรถได้ชิ้นส่วนรถที่อยู่บนขวาบนอ่ะเป็นชิ้นส่วนใช่ไหม พอเราได้ชิ้นส่วนเสร็จปุ๊บถ้าเรายิ่งได้เยอะเราก็จะยิ่งมีโอกาสได้ที่หนึ่ง ประมาณนี้ไหมถ้าได้ผมเข้าใจนะเราขอสุ่มฟรีไปก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมไปก่อนเลยนะอันดับแรกบัง ที่เท่าไหร่ และดูสิครับท่านผู้ชม ได้105ว่ะ ได้105ว่ะมาเรามีบัตรแข่งนะฮะเราจะใช้บัตรแข่งทั้งหมด6ครั้งเราจะใช้บัตรแข่งเผื่อเรากดบัตรแข่งเราได้เลยไง มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะไปครับ อันดับ123นะฮะ เนี่ยเรามาดูอันดับเนี่ยถ้าเราได้อันดับเราจะได้อะไรบ้างอะไรพวกนี้มันจะได้ประมาณนี้แล้วตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ที่34เราสามารถเอา25เนี่ยมาแลก20ไอ้3 30เอา25เนี่ยมาแลกไปกันเลยดีกว่าครับ200ฝากคูปองไป รอบแรกเราจะลุ้นก่อนนะฮะเผื่อมันได้ อันดับ15ของแต่งรถก็ไม่ได้ด้วย ไม่ก็โอ้290เลยเหรอ มือสั่นกดแต่ละทีนี่ทีละ200 4,000 ปองตีไป 4,000 ปองนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า อุ๊ยอันดับ3ครับท่านผู้ชมกูได้แต่งรถได้เชื้อเพลิงกับกระจกหน้ารถมาแล้วก็ได้มอทอสมาไม่ก็เอ้ยมีรถราคาด้วยนาทีทอง ไปดิครับนาทีทองไปดิครับนาทีทอง รออะไรครับนาทีทองไม่ข้ามด้วยจังหวะนี้ อันดับที่2ว่ะเฮ้ย สกินลิงมากับทาร่าสกินลิงกับทาร่ามาไป คูปองให้มันโดนน้อยๆหน่อยครับผมขอร้องล่ะ ทำไมมันอันดับลดลงวะ เรากดรัวๆได้ไหม เหลืออีกแค่ไม่กี่ครั้งเองท่านผู้ชม กดเงียบละ เงียบละ ไปครับผม ได้ลมยางไนโตรเจนมานะฮะมี4อันแล้วตอนนี้มีอยู่300แล้วไปต่อครับไปต่อเราจะไปหวั่นนะของแบบนี้เราจะไปหวั่นคือถ้าไม่ถึงคือถ้าไม่พอก็เติมเพิ่มแต่ไม่อยากเติมเลยว่ะแม่งเปลืองตังค์เฮ้ยนาทีทองไปนาทีทองกูกดไปนาทีทอง ไม่ข้ามด้วยแล้วจังหวะนี้ที่หนึ่งไม่โอ้โหไม่ได้ อ้าว สกินไวโอคือกูจะได้ไหมเนี่ยเหลือ 1,900 เหลือ 1,900อันดับที่4ไปครับ ยาวๆครับผมกดข้ามเป็นไงวะ ก็ที่3ไปดีกดข้าม <laughs> ผมมี500แล้วครับท่านผู้ชมเราต้องแลกเครื่องยนต์ใช่ไหมไปเราแลกไปก็แล้วกันนี่ไง แล้วเราก็จะได้เครื่องยนต์มาแล้วเราก็สุ่มครั้งนี้บางทีสุ่มครั้งนี้อาจจะได้เลย พอเราแต่งเครื่องยนต์มาแล้วเราแรงมากแล้วจังหวะนี้แรงมาก โอ้ที่4ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะหมดเยอะเกินไปแล้ว เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว เริ่มไม่ไว้ใจแล้วเพื่อนไปโอ้ทำไมมัน เหลืออยู่700ปองแล้วว่ะท่านผู้ชม ไม่ เอ้ยที่หนึ่งได้แล้ว สุดยอด เกือบแล้ว สมบันดาล ก็ได้เลยครับผม แล้วเหลือ600ปองถือว่าเราโดนไปเท่าไหร่ 3,300 ปะเราโดนไป 3,300 นะฮะถือว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่ะเราโดนไป 3,300 ว่าถือว่าได้อยู่ แล้วก็เราได้ skin อะไรมาเยอะแยะด้วยแล้วตอนนี้เรามีอยู่200กว่าเราแลก skin อะไรดีปะ เราแลกเป็น skin ลิเลียนาไปลิเลียนาไปก็แล้วกันเนาะเมโลดี้ เรายังไม่มีไปเข้าแล้วได้ลิเลียนามาแล้ว1อันแล้วเหลืออยู่90ไปครับเดี๋ยวเราไปดูของกันก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้างนะฮะ <laughs> ลูกแก้ว10อัน นาคอสอยู่ไหนนาคอส dimension breaker ครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับแล้วยังไงแล้วยังไงดูทับเปิดตัวด้วยแล้วยังไง พี่จอ โอ้ดีนะเราไม่โดนเยอะ มันต้องอย่างนั้น ถือว่าไม่เสียหายมาก 3,000 ก็ยังเอาอยู่นะฮะเติม 3,000 ได้เลยนะสำหรับผมก็ได้กรอบโปรไฟล์ด้วย เดี๋ยวผมรับ skin อื่นก่อนเป็นไงลิลีน่าเมโลดี้ด้วยถือว่าคุ้มได้ไวโอเลต นี่ด้วย เป็นไง ถือว่าคุ้มเนี่ยได้โอมาด้วยผมยังไม่มีโอมาเนี่ยได้เตี๋ยวเซียนอีกอะ โอ้โห แล้วได้อะไรอีกเนี่ยได้ลิงเซเบอร์ได้ลิงอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นไงโอ้โห ก็ถือว่าเราว่าคุ้มจัดนะแล้วได้อะไรอีกได้ทาร่า skin นี้อีกแล้วได้อะไรอีกได้มอทอสมาอีกผมยังไม่มีมอทอสโอ้ถือว่า คุ้มอยู่นะฮะคุ้มอยู่กินนาคอส dimension breaker ครับผมโอ้โห เป็นไงล่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปเลยฮะเอาละครับตอนนี้ก็เลยก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับหน้าโปรไฟล์ก็เป็นอย่างนี้นะไม่มีเคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้นนะฮะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากสำหรับ skin นี้นะฮะก็โดนไป 3,000 นะฮะก็ไม่ได้ถูกเลยนั่นเองนะฮะผมก็แพงอยู่ดีนะฮะโอ้โหก็บอกเลยเอ้ยขี่รถโอ้โหไปกอด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้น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  เต้นก่อน เดี๋ยวถ้าวับนี่ดีนิ้ว นี่ขี่รถ ยังพอถ้าวับแค่นี้พอถ้าวับท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะฮะสไลด์กันเลยวืบโอ้ my god วิแล้ว buff เปลี่ยนด้วย โอ้ย my god อ๋อแล้วเวลาสไลด์ปุ๊บไอ้ดาบของมันอ่ะเขาเรียกว่าดาบหรือเขาเรียกว่าอะไรอาวุธของนาคอสอ่ะนี่เป็นสีแดงครับผมเวลาเราตีเร็ว
次元モンスターも片付けられた。
อ๋อ โหแล้วเอฟเฟกต์แม่งเยอะเกินอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้ามันปาด เฮ้ย นาคอสอันนี้มันปาดไปทางซ้ายมือ ปาดเป็นแบบว่า ปาดทวนเข็มนาฬิกานะฮะแต่ว่า skin เดิมเหมือนจะปาดตามเข็มนาฬิกาปะ แบบปาดมาทางขวามือปะไม่แน่ใจนะเดี๋ยว จำไม่ได้ว่ะแต่ว่ารู้สึกว่าท่าปาดของนาคอสเนี่ยมันเท่มากเลยดูดิ แล้วมันก็ปาดแบบตะกบอะบอม เหมือนหมาป่าเลยอะแบบตะกบเป็นสามแฉกโอ้โหกอด
は同じなの。
ให้ดูเสียง
まだわからない。
แล้วดู เลยครับนี่เป็นไงแล้วโอ้โหเรียบร้อยนะกันแล้วจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ไม่ได้ โอ้โหเนี่ย ผมชอบ skill 2มากๆโอ้โหแบบรุนแรง
アレス、
ไม่ตายมัน flicker
みんなやっちまえ。
เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็น ulti ไหมฮะ <laughs> ดูไม่ทันล่ะสิ ulti ดูไม่ทันล่ะสิ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
นะครับผมไม่ก็โอ้สวยมากโอ้ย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  โอ้โหคือแบบเหนือสิ่งอื่นใดคือ skill 2แบบ เท่มากนี่แล้วเวลาตีเร็วเราดูรู้ด้วยนะครับว่า เราอยู่ในสถานะตีเร็วอยู่นะฮะคือมือจะเป็นสีแดงนะฮะสำหรับอาวุธถ้าไม่ตีเร็วจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะฮะ
こんな数の次元モンスター。
ถ้าตีเร็วจะเป็นสีแดงนะฮะ นาคอสเวลามัน ulti อ่ะมันจะเอาไอ้นี่ไอ้ลูกน้องของมันออกไปนะฮะมันเขาเรียกว่าอะไรวะ stand เหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรลูกน้องออกมันไปแล้วตัวมันก็ยืนเอ็กเอ็กแบบกอดอกแล้วก็ให้ stand มันโจมตีว่า แบบว่า แบบหล่อเท่เฟี้ยวๆเพื่อนรอก่อนแล้วจังหวะนี้ งัดเข้าไปปุ๊บ ulti เข้าไปนี่ยืนค้ำเอวโอ้โหไอ้ก้อน โอ้โหยืนค้ำเอวบอกเลยว่าไม่ต้องถึงมือนาคอสเขาบอก เป็น skin นาครอสที่ไม่ต้องถึงมือนาครอสนะฮะ ให้ลูกน้องไปไล่ตีนะโอ้โหก้อน นี่ไงโอ้โห คุ้ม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 
次元モンスターと
คุ้มคุ้ม อ๋อเวลามันสไลด์มันสไลด์ skill 2มันกระโดดถอยหลังแบบแล้วก็เบรก
次元の力まだわからない。
ฮันเน่นี่ไงเบรกเอ๊ะแล้วก็มีไอ้นี่ออกมา แบบถอยหลังเสร็จแล้วมีก็มี stand ออกมาขู่ อ๋อนี่ไงนี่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 
みんなやっちまえ。
นี่ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้แล้วเมื่อกี้มันพูดดังจังวะ
行け。
เมนนาคออย่างผมมันต้องมี skin นี้มันต้องมี skin นี้ skill เอ้ย โอ้ยจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเปิดด้วย skin นาคอสกันเลยนี่เองนะฮะ นี่ก็สุดยอดแล้ว เรียบร้อย มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ไงยืนกอดอกแบบหล่อเท่โอ้โหมันไม่ได้กอดอกเลยมันค้ำเอว เฮ้ย skill 2มันแปลกๆว่ะ <laughs> มันเอ้ยเดี๋ยวนะ นักเอ้ย skin เก่านาคอสมันปาดไปทางไหนวะหรือว่ามันปาดทางนี้แหละถูกแล้ว
あの女
เฮ้ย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 
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
อะไร โอ้โหนี่คุณเอาเยอะคุณเอาเยอะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว ตายหมดแล้วอุ้ยแล้วยังไง ไปก็ได้ฮะ มันเป็นเหมือนมิติใช่ไหม skill 1ตอนมันสับลงเป็นเหมือนแบบเปิดมิติ
アレス、みんなやっちまえ。
เอ้ยมันพูดดังจังวะ <laughs> มันพูดดังจังวะท่านผู้ชม นี่ buff เปลี่ยน buff เปลี่ยน พูดดังจังวะ
アレス。
แล้วคีเยอะด้วยนะ มันปาดแบบ ใช่ไหมมันปาดตามเข็มใช่ไหม skin เก่าแต่ skin นี้มันปาดทวนเข็มนะ เออ นี่มันปาดไปทางซ้ายดูปาดปั๊บนี่แบบข่วนไปทางซ้ายนะฮะ
これから
โอ้โหก็
このエリアは俺たち。
อ๋อนี่ไง นี่ไง ยายแค่อยู่ในป้อมยังยืนค้ำเอวอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห มันจะเท่ไปไหนครับ skin นี้ ผมให้เป็น number one เลย ให้เป็น number one skin เลยผมชอบ skin นี้มากเลย skin นี้แล้วกับ skin skin ที่ผมชอบนะก็จะมีตอนนี้ก็เป็นนาคอสละ skin ที่ผมชอบ skin นาคอสแล้วก็ไอริร่างปลา <laughs> เออ skin นั้นอ่ะสวยนะฮะ skin ที่มันเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่อ่ะเอออะไรประมาณเนี้ย เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เปลี่ยนเยอะด้วยโอ้โหแล้วจะหวานนี่ไงเข้าไปแล้วก็ ulti มันเดินปั๊บคือ ตอนมัน ulti นาคอสมันดีอย่างหนึ่งนะ พอตัวเรานิ่งๆยืนนิ่งๆเรารู้ไว้ว่าตัวเรายืนอยู่ตรงไหนอะแบบว่า
次元モンスター
มันยืนแบบแอ๊กแอ๊กอะเออมันยืนแอ๊กแอ๊กอะโอ้โหมันจะหล่อไปไหนครับนี่ก็อวยจังเลยนี่ยังนี่ขายแค่ตัวเดียวนะเนี่ย
次元の力の源は同じなのに、まだわからない。
โอ้โหโอ้โห skin ชุดนักเรียน ในที่สุดนาคอสก็มาถึงวันนี้ โอ้โหแล้วมันปาดดังจนดังปิงปิง ตกลง skill มัน bug หรืออะไร ปาดปาดตีตีตี
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
โอ้ยไม่มีบูด้วย ชอบ skill 2สุดๆแล้วสไลด์เสร็จมี stand ออกมา ไม่โผล่มาแล้วหลัง แบบกูมาแล้วนะอะไรเงี้ย ลิเลีย ขอคลิปตัวนี้ก่อนแล้วเจอกัน ขอคลิปตัวนี้ก่อนแล้วเจอ กันเอ้ยฟิก นี่ไงเจอตะกบหน้าไปโอ้โห
みんなやっちまえ。
เดี๋ยว คือ skill 2เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะฮะคือตอนมันฟันอะ เรามอง skill 2ไม่หมดนะแม่งทะลุจอ แต่ถ้าเป็น iPhone พวกที่จอกว้างๆอาจจะดูถึงอยู่แล้วจังหวะนี้ เวลามันปาดลงมาข้างล่างเอ้ย แล้วเอ้ยมันตันอะไร ตันไปเมื่อกี้มันก็ตันเกินแล้วจังหวะนี้ ยังไง นี่ไงหายไปเลยหายไปเลย ผมเสียดายว่า ulti มันน่าจะมีเสียงเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะ ulti ทำไมเสียงมันไม่ค่อยมีเลยวะปึ๊กปักปึ๊กปัก คือชอบเสียง skill 2นะแต่ ulti คือแบบ คือคุณไม่มีเสียงเหรอครับ ulti คือมันไม่มีอะไรเลย คือออกมาเฉยอะ สุดยอด
力がみなぎってくる。
ทำได้4 kill แล้วฮะทาบาซอมและจังหวะนั้นบอกเลยว่ายังไงบัตเตอร์ไฟก็ต้องโดนกำลังไปยื้อหน่อยยื้อหน่อยสัก2 ปี ยื้อหน่อยเอ้ยไม่ได้ ปาดไปหนึ่งที slow motion แล้วจะคอแล้วจะปาดแล้วก็ นี่ไงเรียบร้อยไปซีเขาเรียกว่าเชิงลาด เชิงลาดโอ้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่านาคอส skin เดิมมัน อุ้ยเอ้ยเอ้ย
アレス、
แล้ว
みんなやっちまえ。
โอ้ยเป็น flick ว่า skin เดิมอะ skill 2มันปาดไปทางขวาหรือปาดไปทางซ้ายแต่ว่าเอ้ย แต่ว่า skin นี้มันปาดไปทางซ้ายเดี๋ยวเรารอ skill 2แล้วเราจะ เอาแพนด้าแล้วกันนี่ โอ้โห จังหวะนี้กี้ได้โชว์ประสิทธิภาพ ulti อย่างสุดซึ้งเลยฮะ หินสุดท้ายมันเกี่ยวขึ้น มันงัดขึ้นอ่ะ เป็นกรงเล็บงัดขึ้นแล้วมันก็ stun แล้วอุ้ย
アレス、
โอ้โหยืนแบบแอ๊กแอ๊ก
みんなやっちまえ。
แล้วก็ตีตีตีแล้วตีแล้วโอ้ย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  โอ้แล้วบัต บัตเตอร์ไฟเลย คุณจะไป นี่ไง <laughs> คุณจะไปไหนเจอ กรงเล็บพิฆาตนะฮะกรงเอ้ย
余裕だ。
นี่ไงกรงเล็บพิฆาตมันแน่อีก2 วิเจอกัน โอ้โหแล้วติดขี้
俺を倒したい。
แล้วคลองเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เป็นไงกรงเล็บพี่มันแรงไหมอีน้อง นะครับใครที่จำได้นะครับว่า skin เดิมเนี่ยมันปาดไปทางไหนนะฮะก็คอมเมนต์บอกหรือว่ามันจริงๆแล้วมันก็ปาดไปทางซ้ายแหละแต่ผมแค่ดู skin นี้แล้วมันแปลกๆจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วว่ามันทางไหน แต่แม่งเท่นี่ไงปาดเท่มาก ปาดปาดปาด ปล่อยล่างครับผม ไปครับผม โอ้โห ยังอวยไม่จบอวยจนจบเกมอ่ะผมบอกเลยอีนาคอส <laughs> อวยจนจบเกมอ่ะครับนอนเพื่อนรอก่อน รอก่อน รอรู้จักคำว่ารอไหม เดี๋ยวแล้วบัตมันโหดมาแต่ไหนวะเนี่ย ตีนาคอสมันดูเท่เกินไปหรือเปล่า ยืนแอ๊กแอ๊กกับคำเอว แล้วงัด นี่ไง เขาเรียกว่าต่อสเต็ปเดิมใช้ได้นะฮะ ขอบูหน่อย ว่าบูเปลี่ยนรูปแบบ สุดๆเลย ว่าบูเขาก็เปลี่ยนเหรอนี่ไง นี่ไงโอ้ มันล่อด้วย ตีบ้านเลยแล้วกัน เสียงตีอันนี้ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะ แต่เอฟเฟกต์นี่ผมให้10ผมให้11เต็ม10เลยนะ <laughs> skin แต่เสียงนี่มันดูนิ่มๆอ่ะ แต่มันก็ดีนะนิ่มๆไม่รำคาญไปไม่ดงชงเชงชงเชง แต่ ulti อ่ะมีเสียงหน่อยก็ดีนะ ulti อ่ะคือเรา เงียบมากเลย แล้วยังไงแล้ว ยังไงแล้วยัง กอบปาดนี่ไง ปาดโอ๊ยไม่ได้คิวด้วย ปาด ulti ไม่ได้ด้วย เคลียร์กลางก่อนนะ นี่ครับต้องท้ายกันซีซีหน่อยเอามากันซีซีนิดนึงเราแบบรองเท้าตีเร็วมา ฟาร์มก่อนนะต้นเกม เดี๋ยวเราจะออกดาบแดงนะเกมนี้ถ้าตังถึงนะ ไปครับผมโอ้โหผมโดน skin นี้เยอะมากเลยใครที่ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยนั่นเองนะเพื่อเงิน 3,000 ของผมนะฮะ <laughs> 3,000 ผมขอแค่นี้เพลอนะฮะ สุดๆสุดๆแบบหยุดไหม ป่าไป
どこ確かに次元の力の匂いがするな。
ตีไปโอเค โอเค
アレス、行くぞ。
เยเคดูเป็นไง แล้วเป็นไง แล้ว กลับบ้านแล้วโอเค เดี๋ยว รอขี่รถก่อนรถเมื่อไหร่จะมาเนี่ยรถ
弱者の
ไม่มาสักทีเพื่อนจะตายห่าแล้วน่ะเฮ้ยขี่แล้วยังไงไปเลยโอ้โหเปลี่ยนกลับแล้วเปลี่ยนกลับอย่างเร็วเปลี่ยนกลับอย่างเร็ว นี่ไงตายไปซะ เห็นไหมเมื่อกี้ ulti คือเสียง ulti เบามากปกติเอ้ยนั่นแน่ปกติ skin อื่นเนี่ยเสียงอย่างดัง skin นี้เสียงอย่างเบาแล้วจังหวะนี้ผมไล่เลยผมเดินตรง
アレス、
โอ้โหไม่ตายวะ
みんなやっちまえ。
มันไม่ถึง โอ้มันเปลี่ยน buff เรา buff เขาด้วยนี่หว่านี่เพิ่งรู้นะเนี่ยนึกว่าเปลี่ยนแค่ buff เรา ยังไวโอเลตมันยังเปลี่ยนแค่ป้อมเราใช่ไหมหรือว่าเปลี่ยนป้อมเขาด้วยวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราต้องมีไวโอกับเทลเอนาร์มาแล้วเนี่ยมาคู่กัน
これこそ俺の力にふさわしい。
โอเคครับตีครับ สุดๆครับผม ใครได้ skin นี้ไปบอกเลยว่า ผมว่า skin นี้เมนาคอนี่ห้ามพลาดเลยนะแบบคือดีมากๆอ่ะ คือแบบ 3,000 ก็อยู่ของผมนะ แต่ของคนอื่นผมไม่รู้บางคนอาจจะโดน 5,000 ก็เป็นได้บางคนอาจจะโดน 2,000 ก็เป็นได้ นะฮะ <laughs> บางคนอาจจะโดนเยอะกว่า 5,000 ก็เป็นได้นะฮะสุ่มไม่ได้สักทีนะฮะ เพราะมันไม่มีการันตีด้วยนะผมบอกก่อน รอแดง ไม่มีการันตีได้ด้วย ดีผมได้เร็วหน่อยนิดนึงอ่ะนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรียบร้อย แล้วบัตเตอร์ไฟตายแล้วทำยังไงครับผม แล้วจังหวะนี้จบเลยหรือเปล่า แล้วจังหวะนี้จบเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปโยนสักช็อตหนึ่ง ผมจะเข้าไปโยนสักช็อตหนึ่งว่ายังไงแล้วยังไงแล้วก็แม่งก็โยนจริงแล้วก็เกิด เคียวต้องมา แล้วยังไงแล้วตายหมดแล้วเพื่อนแม่งตายหมดแล้วไม่ใช่เพื่อนแม่งตายฝั่งมันตายหมดแล้ว แล้วลิเลียน่ายังไง แล้วยังไม่ตายแล้วตีป้อมไปเลยดีกว่ามันไม่ออกไปจากบ้าน นี่ดู นี่โอ้โหกดแม่งไปเลยดีกว่า โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะก็ skin นี้หมดไป ผมเติมไป 3,000 เหลือคูปอง 600 นะฮะก็ประมาณหมดไป 3,300 คูปองโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็ bye bye